วันอาทิตย์ร้านเปิดไหม หลายคนส่งข้อความมาถาม ที่ร้านเติมน้ำยาเท่าไหร่ หลายคนส่งข้อความมาถาม แอร์ไม่เย็นถ้าเอาไปซ่อมแพงไหม ใช้เวลานานไหม อย่าเบียดเบียนช่างแอร์ อย่า คาดคั้นกับคำถามที่คาดหวังจากช่างแอร์ มีปัญหาอะไรเอารถไปถาม ช่างที่ร้านที่จังหวัดที่คุณอยู่เลย แน่นอนที่สุด
สามโลร้อยอืม ขายก็ขายไม่ได้ ขายก็ขายไม่ได้ อืม เพราะคน ของของก็ขายยากคนไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ
จ่ายจ่ายแล้วเดี๋ยว เอส เอ็ม เอส เข้าเออเข้าแล้วเดี๋ยวก็
เจ้า
ติ๊กไว้เห็นว่าจ่ายแล้วนะแล้วก็ เนี่ยวันบางทีนะผมพูดตรงๆเนาะมีหลายคน ก็จะส่งข้อความมาทักทายมาถาม นะ ปรึกษา บางทีเนี่ยกลางวันผมก็ทำงาน เนาะตอนเย็นมามานั่งเคลียร์เรื่องบัญชีอีกนะ หลายๆอย่าง ผมเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตอบข้อความ ไม่ว่าจะใน ไลน์ใน ข้อความใน Messenger อะไรก็แล้วแต่มีอะไรให้โทรมาเนาะคุยกันไปเลยดีกว่า มันเสียเวลา ติ้งตังติ้งตังข้อความเด้งขึ้นมาเนี่ย แล้วผมบางทีผมต้อง ใช้สมาธินิดนึง เดี๋ยวต้องส่งคลิป รายงานความคืบหน้างานที่จอดที่ร้าน ตัดคลิป ส่งให้เจ้าของรถดู วันนี้ทำอะไรไปมั่ง จ่ายเงินให้ทางร้านเรามา สามพัน บาท ห้าพัน บาท เจ็ดพัน บาท เก้าพัน บาท หนึ่งหมื่น ซ่อมอะไรไปมั่ง นะผมผมทำงานเนี่ยผมจะต้อง เวลาในแต่ละวันของผมเนี่ย มันมันค่อนข้างจะสำคัญ นะฮะฉะนั้นคือมีคำถามอะไรอยากคุยอะไรอยากปรึกษาอะไรโทรมาดีกว่าเนาะเนี่ยมือถือมีนี่อยู่แล้วโทรมาเถอะนะ หลายคนนะเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะผมให้ดูนิดนึง อ่าในข้อความเนาะข้อความจะเห็นแล้วว่าผมผมพยายามตอบข้อความไว้ในตรงเนี้ยนะจะเป็นข้อความแบบตอบกลับเลย ใครที่ที่ที่ส่งข้อความมาอ่าผมให้ดูนิดนึงนะฮะ อ่าผมให้ดูนิดนึง เนี่ยอ่าเดี๋ยวนะครับเนาะ จะจะมีข้อความที่ผมตอบอ่า เนี่ย อ่าเดี๋ยวนะฮะ อ่ามาดูใกล้ๆอ่า เนี่ยผมจะบอกว่าช่างเก่งขอบคุณที่ทักมานะฮะร้านอนุรักษ์แอร์อยู่เชียงใหม่อยู่ในซอยเจริญมังห้าเติมน้ำยาแอร์เริ่มที่หนึ่งร้อยบาท เปิด แปดโมงสามสิบ ถึง สิบแปด ปิดวันอาทิตย์แอร์มีปัญหาเอารถมาเช็คที่ร้านร้านอนุรักษ์แอร์มีแผนที่ใน Google จะใช้บริการโทรขอบคุณครับอันนี้คือลักษณะข้อความที่เราตอบไว้นะฮะอ่า ฉะนั้นคือต้องบอกตรงๆนะว่ามันมันมันถามว่า อย่างเนี้ยตรงเนี้ยผมจะพิมพ์เลยว่านะ ใกล้ๆเลยนะเนี่ยแอร์เสียจะถามอะไรให้โทร นะศูนย์เก้าสี่นะเวลาทำงานแปดโมงครึ่งถึงสิบแปดปิดวันอาทิตย์ อยู่เชียงใหม่นะฮะอยู่ในซอยเจริญเมืองห้าเติมน้ำยาที่หนึ่งบาทฉะนั้น หลายคนส่งข้อความมาถาม อ่า วันอาทิตย์ร้านเปิดไหมหลายคนส่งข้อความมาถาม ที่ร้านเติมน้ำยาเท่าไหร่หลายคนส่งข้อความมาถามแอร์ไม่เย็นถ้าเอาไปซ่อมแพงไหม ใช้เวลานานไหม ผมบอกว่าไม่ไม่ต้องส่งมานะคุณจะเจอข้อความแบบตอบกลับอัตโนมัติแบบนี้ นะและผมก็ไม่ค่อยว่างเข้าไปนั่งอ่านด้วย นะมีอะไรให้โทรมาดีกว่า เนาะผมจะได้ แบบมีเวลาทำอย่างอื่นมั่งไม่ใช่ว่ามานั่งเลิกงานเสร็จ เคลียร์สต็อกเคลียร์บัญชี อ่าเคลียร์พิเศษต่างๆค่า โอ ที อะไรช่างเรียบร้อยมานั่งตอบข้อความคุณอีก จะเอาเวลาไหนกินข้าวอ่ะ จะเอาเวลาไหนนั่งดูคลิป หัวเราะตลกตลก มีความสุขอย่างที่คุณเป็นอ่ะ เออ อย่าเบียดเบียนช่างแอร์อย่า คาดคั้นกับคำถามที่คาดหวังจากช่างแอร์มีปัญหาอะไรเอารถไปถาม ช่างที่ร้านที่จังหวัดที่คุณอยู่เลย แน่นอนที่สุดเนาะเดี๋ยวจะทำงานต่ออยู่ครับเนี่ย เหลือทำกี่ลายทำสองลายอ่ะเดี๋ยววันนี้จะต้องเคลียร์บัญชีละอีกสองเจ้าละอ่ะเอามาต่อเอาเลขบัญชีมาต่อมา โอเคนะครับแค่นี้นะขอบคุณครับ